จริงๆไอ้บริษัท เอ ไอ ของอเมริกาตอนเนี้ย ที่เราตื่นเต้นเรานึกว่ามันจะมาแค่ขาย ChatGPT กับเราเหรอ ไม่หรอกรายได้ที่ได้จากพวกเราไม่เท่าไหร่ที่มันได้จากอันนี้คือ โครงการทางด้าน ยุทธศาสตร์และทางด้าน defense
อื ม
แกจะเป็นประธานาธิบดีอเมริกันคนแรกเนี่ยที่ซื้อหุ้นแล้วไม่ผิดกฎหมายด้วย โอเคใช้ในนามของของของใช่ไหมบายทรัสหรืออะไรต่างๆนี้แต่คนก็รู้ว่าเป็นบริษัทแก
ค่ะ อืมบายชัด
ลูกหลานแกก็เป็นประธานอยู่ต่างใช่ไหม
อืม
เจดีแวนขึ้นมาบนเวทีแกก็ด่ากราดเลยบอกว่ายุโรปเนี่ยล้าหลังมากมัวจะไปควบคุมพวก
อืม
เอ ไอ ต่างเนี่ยคุณจะไปทันเขาได้ไงเนี่ยอเมริกาเปิดฟรีครับ มาอเมริกาคุณจะทดลองอะไร เราไม่มีข้อห้าม
อืม ค่ะ
ทดลองไปได้เลย อุตสาหกรรมทหารเนี่ยมันก็สร้างงานมันก็ทำให้คนบริษัทต่างๆนี้ได้ จริงๆไอ้บริษัท เอ ไอ ของอเมริกาตอนเนี้ย ที่เราตื่นเต้นเรานึกว่ามันจะมาแค่ขาย ChatGPT กับเราเหรอ ไม่หรอกรายได้ที่ได้จากพวกเราไม่เท่าไหร่ที่มันได้จากอันนี้คือ โครงการทางด้าน ยุทธศาสตร์และทางด้าน defense
อื ม
มีคนมีคนก็บอกว่าที่
อืม
เอ่อที่ที่ที่ทรัมป์บอกให้ไปเปิดไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยยุทธการใหม่ที่ที่แคริบเบียนซีเนี่ยเพื่อไปเล่นงานเวเนซุเอลาแล้วกับทั้งอื่นต่างๆเนี่ย เพราะว่าไอ้บริษัท เอ ไอ เทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยที่ทำไอ้เนี่ยโครงการให้เนี่ยในสงครามยูเครนเนี่ย แล้วอเมริกาไม่ไม่ช่วยเหลือแล้วไม่ให้เงินไปเนี่ยบริษัทนี้ก็ไม่มีเงินโครงการก็หมดก็บอกเงินหลายร้อยล้านเนี่ยหายไปหมดบริษัทคนนั้นกำลัง ตกงานกันใช่ไหมแล้วพวกนี้ก็คงมาล็อบบี้ทรัมป์ใช่ไหมพวกพวก เอ ไอ เนี่ยล็อบบี้หนักมากตอนนี้ในในในทำเนียบขาวต่างๆนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์ก็ให้รางวัลพวกว่าเอาสิ คุณทำโครงการมาไอ้พวกนี้ก็ไปทำเครื่องมือให้เนี่ยไปตามจับยิงไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เรือที่แล่นขนขนยาเสพติดในทะเลต่างๆเนี่ย เห็นไหมแต่ละลำเห็นไหมมันมีเครื่องมือตามจับ ละเอียดเลยต่างแล้วถึงเวลาก็ยิงใช่ไหมยิงหนึ่งยิงสองยิงสามอย่างเนี้ยไอ้เนี่ยฝีมือพวก เอ ไอ เทคโนโลยีทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าอเมริกาเนี่ยได้กำไรจากเทคโนโลยีทางการทหารส่วนยุโรปไม่ได้
ค่ะ
เออยุโรปยังโมจะไปเวลาตอนที่ประชุมเรื่อง เอ ไอ กันเนี่ยยุโรปจะบอกว่าเราจะต้องรักษาความปลอดภัยรักษา safety ของผู้ใช้ของต่างๆนี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละประเทศจะต้องออกระเบียบกฎแล้วนะอู้ยนะ เจดีแวนขึ้นมาบนเวทีแกก็ด่ากราดเลยบอกว่ายุโรปเนี่ยล้าหลังมากมัวจะไปควบคุมพวก
อืม
เอ ไอ ต่างเนี่ยคุณจะไปทันเขาได้ไงเนี่ยอเมริกาเปิดฟรีครับ มาอเมริกาคุณจะทดลองอะไร
อื
เราไม่มีข้อห้าม
ม ค่ะ
ทดลองไปได้เลยคุณจะจับให้พูดแบบหมาจะคิดแบบอะไรต่างเนี่ยตอนนี้ใช่ไหมที่มันระบาดไปเป็น เอ ไอ อะไรเยอะแยะอะไรต่างเนี่ยนี่คือจุดยืนของอเมริกาว่าเขาได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีพวกนี้เยอะมาก
ค่ะ
แล้วทรัมป์เองก็ไปซื้อหุ้นกับพวกนี้
อืมค่ะ
เยอะมหาศาลเลยอ่ะใช่
อืม แยกกันไม่ออกเลยนะอาจารย์ ระหว่างงานราษฎร์กับงานหลวง
นั่นน่ะ
<chuckles> ผลประโยชน์
ใช่ ใช่ ๆ เพราะแกจะเป็นประธานาธิบดีอเมริกันคนแรกเนี่ยที่ซื้อหุ้นแล้วไม่ผิดกฎหมายด้วย
อืม
เพราะแกใช้ ใช้ในนามของ ของ ของ ใช่ไหม อ่า by trust หรืออะไรต่าง
ค่ะ
ๆ นี่ แต่คนก็รู้ว่าเป็นบริษัทแกอะ
อืมบายทัด
ลูกหลานแกก็เป็นประธานอยู่ต่าง
อืม
ๆ ใช่ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
มัน มัน <tsk> มันเป็นการ
ค่ะ
ไปกับอะไรกับ เอ่อ ฉ้อราษฎร์บังหลวงจริง ๆ เลยเนี่ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้ว แล้วไอ้สื่อเนี่ยมันก็รู้ไง สื่อมันก็ออกมา มาตีแผ่ทุกวัน แต่ว่าคุณฟ้องมันไม่ถ้า
อืม
ถ้าคุณเอา เอาเรื่องขึ้นจับเขาไม่ได้เนี่ย เขาก็ทำต่อไป
ค่ะ อืมทรัมป์ไม่แคร์ค่ะอาจารย์
ก็ก็เท่านั้นเอง ไม่แคร์เลยอะ
ทรัมป์ไม่แคร์ค่ะ
ใช่ อืม
เพราะเขาเองเขาก็มีสื่อเหมือนกันนะคะอาจารย์ เขาก็เลยไม่แคร์
ใช่ๆ ก็นี่ไงเพราะเขา
เล่นกับสื่อเป็น
เออ ผมถึงบอกว่า
อืม
โอ้โฮ มัน มันอัศจรรย์มากเลยที่ว่าประธานาธิบดีเป็นคน เขาไม่ต้อง การ ให้โฆษกทำเนียบขาว ก็ยังใช้อยู่นะ
อืม
นะ ยาย Karoline นี่ก็ยังพูดอยู่
ค่ะ
แต่ว่าคนก็ฟังไอ้ Social Truth แก เป็น เป็นหลักเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อาจารย์ขา คือตอนเนี้ยดูแล้วเหมือนสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขา เขาก็ยังยืนหนึ่งอยู่นะคะ การเมืองเขาความมั่นคงเขาก็ยังแข็งแรง สะท้อนผ่านที่เขาไปยึดเวเนซุเอลา
แน่นอน
คือใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ๆ
แล้วไม่มีใครเสียชีวิตเลย ไม่มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นในฝั่งเขา อันที่สองการเงิน การเงินทุกคนก็ต้องแคร์เขา ทั้งการประชุมเฟด
ใช่
ทั้งเรื่องของค่าเงินดอลลาร์
ใช่ อือฮึ
เทคโนโลยี คือทุกคนก็ยังมองว่าเขาก็ยัง
อือฮึ อืม
ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่เนี่ย และล่าสุดนี้ไปยึดมาก็คือพลังงาน
นี่ไง
คราวนี้กลายเป็นว่าได้ทั้งน้ำมันดิบ
ครับ
น้ำมันเบา ได้หมดเลยนะอาจารย์
ใช่
แล้วตอนนี้พยายามจะเอาพวกเกี่ยวกับยาอาหารเข้าไปสู่ประเทศเขาอีกเรื่องของการลงทุนอย่างที่อาจารย์บอกไป
อืม ครับ ครับ อืม ถูกต้อง
แสดงว่าตอนนี้คืออเมริกานี่ไม่มีใครกล้าแตะสิคะอาจารย์
เออ
เขาพยายาม
นั่นน่ะ
Make America Great Again อย่างนี้
เออ จริง ๆ จริง ๆ ใช่ ๆ ๆ ๆ ผมถึงบอกว่าต้องเรียกว่าเป็นจักรพรรดิราชแล้วตอนเนี้ย ใช่ไหม เนาะ
อืมค่ะ
มันเป็น Emperor ได้แล้ว ใช่ไหม เป็น Imperial Power แล้วตอนเนี้ยไม่ใช่
อืม ค่ะหลายคนมองว่า หรือว่าเขาเองเขาเตรียมความพร้อมไว้สำหรับวันหนึ่งอาจจะเกิดสงครามโลกขึ้นก็ได้ เพราะว่าก็มีโจทย์เยอะเหมือนกันสำหรับอเมริกาไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นรัสเซีย
อา
หรือเป็นอิหร่านอย่างเงี้ยนะอาจารย์ เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์เป็นไปได้ไหมคะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เตรียมคน คนอเมริกันนะ <chuckles> ให้เตรียมรับมือกับ กับอะไร ระเบิดที่จะลงต่าง ๆ นี่ใช่ไหม เพราะคนอเมริกันยังคิดว่ามาไม่ถึง เพราะว่าเขา เขาจะมีอะไร ไอ้ ไอ้เครื่องมือป้องกันใช่ไหม แล้วก็อ่า
ใช่ เครื่องป้องกันและมีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก
อ่ามีโดมแบบ แบบอิสราเอลต่าง ๆ เนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่า
ค่ะ
ไอ้ ไอ้ เขาไปสร้างไอ้เนี่ย ไอ้กำแพงเขาอยู่ข้างนอกหมดเลยอะ เพราะในประเทศเนี่ย
อืม
เขาไม่ เขาไม่กลัวเลยต่าง เนี่ย อันเนี้ยเป็นเป็นมันเป็น
อืมเป็นการสร้างกำแพงข้างนอก
ใช่ มันเป็น เอ่อ อะไร ความได้เปรียบของอเมริกาเนี่ยที่
ค่ะ
ที่ทำให้พอเขาเพี้ยนเนี่ย ใช่ไหม เขาเพี้ยนได้เยอะเลย มันไปได้แบบที่คนอื่นคาดไม่ถึงอะ แล้วคือไม่มีใครกล้าทำแบบนั้นได้ต่าง ๆ เนี่ย
อาจารย์คะ แล้วถ้า ถ้าสมมุติว่าข้างหน้ามันจะต้องมีการสู้กัน ซึ่งอาจารย์มองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวแปรที่หยุดยั้งไปสู่สงครามที่มันมีการสู้รบกันปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยในวันข้างหน้าเนี่ยอาจารย์มองว่าอะไรที่มันจะเป็นอาวุธคะ เพราะว่าอเมริกาอย่างที่บอกเศรษฐกิจเขาก็แข็งแรง การเงินก็แข็งแรงนี่ผนวกเวเนซุเอลาได้กับพลังงานแข็งเองนี่ เทคโนโลยีไซเบอร์ หรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ มันจะมาจากอะไรคะอาจารย์
คือ ideally เนี่ยใช่ไหมมันก็คือ ประชามติของโลก มันก็คือสิ่งที่ ยู เอ็น องค์สหประชาชาติพยายามจะทำมาเนี่ยคือพยายามจะสร้างให้เกิด อะไรความคิดที่เป็นประชามติเห็นพ้องต้องกันว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรสิ่งที่ผิดต่างๆเนี่ยเพื่อทุกประเทศในโลกที่มันไม่เท่ากันเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันให้ได้นะเนี่ยก็คุมมันนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นหลังจากไอเนี่ยมรดกของทรัมป์ผ่านไปแล้วอเมริกาอาละวาดยุคนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยใช่ไหม ในที่สุดผมก็คิดว่า ผู้นำประเทศทุกโลกต่างๆทั่วโลกนั่นแหละก็คงจะต้องหันหน้าเข้ามา เรียกร้องว่าถึงเวลาที่ต้องสร้างประชามติโลก อันนี้เป็น world จะเรียกว่าอะไร human right world peace world อะไรต่างๆนี่ใช่ไหม อีกครั้งหนึ่งล่ะ ใช่ไหม แล้วก็จะต้อง
อืม
จะทำไงจะให้ยอมรับหรือทำตามกติกาอันใหม่นี้ ก็ต้องไปไปค้นคว้าอะไรเพราะในตอนนั้นเนี่ย ความขัดแย้งแบบสงครามเย็นระหว่างค่าย อเมริกายุโรปกับโซเวียตรัสเซียเนี่ยมันไม่มีแล้ว
ค่ะ
มันไม่มี ระบบเสรีนิยมกับระบบคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้นมันก็มีระบบเดียวคือระบบการค้าทั่วโลกทุกคนอยากเป็นทุนนิยมหมดแล้วตอนนี้ และทุนนิยมต้องการอะไรต้องการเทคโนโลยีต้องการแรงงานแรงงานจะฟรีแรงงานจะไปได้ให้เขาไปใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้ว คือถ้าถ้าถ้ามันมีคนที่สามารถจะผลักดัน เอเจนดาอันสุดท้ายเนี่ยก็คือทำให้แรงงานทั้งโลกเนี่ย ได้รับความเป็นธรรมคือมีค่าแรงที่ที่ชอบธรรม affordability อ่ะใช่ไหมศัพท์ใหญ่ที่ที่โซฮันมาเดนีใช่ไหม ที่ เทศมนตรีคนใหม่ของนิวยอร์กใช่ไหม ที่เสนอมาเนี่ยว่า affordability คืออะไรที่คนเนี่ยใช้ได้ทำได้แต่เนี่ย ถึงเวลาแล้วที่คนต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการเลี้ยงดูตัวเองได้ไม่ต้องตกเป็นอะไร เป็นทาสแรงงานที่ถูกบังคับ
อืม
หาเช้ากินค่ำก็ไม่พออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ยองค์การระดับโลกเนี่ยคิดช่วยตรงนี้ได้ไหม
อืม
แทนที่จะคิดแต่เฉพาะยุติสงครามเย็นแบบแต่ก่อนเนี่ยใช่ไหม เป็นสงครามอุดมการณ์แต่คราวนี้เป็นสงครามจะเรียกว่าอะไรชีวิตการเป็นอยู่ ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เป็นสงครามเพื่อชีวิต ของคนทั้งโลกอ่ะคราวนี้ไม่ใช่คนประเทศเดียวแล้วเพราะแรงงานมันวิ่งหมดทั่วโลกเลยเนี่ย
อืม
และไอ้ไอ้ไอ้เอ
อืม
ไอ เนี่ยมันยิ่งทำให้การใช้แรงงานเนี่ยมันไม่มีพื้นที่แล้วมันมันอยู่ในอากาศหมดเลย เพราะฉะนั้นจะต้องให้ความเป็นธรรมกับเนี่ยคนที่
ค่ะ
ได้แรงงาน exploit แรงงานเนี่ยจะต้องถูกเก็บภาษีต้องถูกแรงต่างเนี่ย ก็คือมีเรื่องใหม่ๆที่ที่จะต้องคิดต้องทำอีกเยอะเลยในอนาคตเนี่ยใช่ไหม แต่จุดหมายเนี่ยผมคิดว่ายังไงเนี่ยความเป็นธรรมความยุติธรรมความเสมอภาคเท่าเทียมกันเนี่ย
อืม
ความเป็นมนุษย์ของทุกคนโดยไม่
ค่ะ
เอ่ออะไรติดกับเชื้อชาติศาสนาสีผิวต่างเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องแก้ไปให้ได้
อืม ค่ะ อาจารย์คะอย่างคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเข้ามา เอ่อ น่าจะปีหนึ่งได้แล้วนะคะอาจารย์ใน ยี่สิบ กุมภาก็คงปีหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็สร้างความวุ่นวายด้วยการประกาศเมษายนเรื่องของสงครามภาษี
ปีหนึ่งครับ
เราก็จะเห็นนะคะว่ามีประเทศที่กล้าคานอำนาจเขา
ใช่
จีนแล้วก็อินเดีย
เออ
อันนี้ชัดเจนมาก ปีที่แล้วเนี่ยทำให้เราประสาทกินกันเรื่องของสงครามภาษี
<chuckles> เออ
สงครามการค้า มาปีนี้ก็ทำให้เราเนี่ยปั่นป่วนกันเรื่องของการที่จะนำไปสู่เรื่องของชนวนการเกิดสงครามหรือเปล่า คือแต่ละประเทศเนี่ยมันจะเกิดจุดแตกหัก จนกระทั่งความขัดแย้งเนี่ยหลายภูมิภาคเนี่ยมันมาเชื่อมต่อถึงกัน แล้วก็กลายเป็นสัง
ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าสงครามระดับโลกหรือเปล่า อาจารย์มองว่า
ครับ
ปีนี้เนี่ยมันจะมีใครคะที่จะขึ้นมาคานอำนาจเขาได้ <chuckles> ใครจะหยุดยั้งเขาได้คะอาจารย์ ใครที่จะคานอำนาจเขาจะหยุดยั้งเขาได้ไอ้ที่เขาทำแบบนี้อาจารย์
คือคือหยุดไม่ได้แต่ว่าคงติงคงได้อย่างคาร์นี่นายกของแคนาดาเนี่ยแกแกก็ผมว่า เอ่ออะไรบุคลิกการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยเห็นชัดเลยว่าแกไม่ได้แกไม่ได้เขาเท้า ให้กับทรัมป์เลยแกมาเนี่ยยืนหยัดมั่นมั่นคงต่างๆเนี่ยเพราะงั้นคนอย่างเซเลนสกี้เนี่ย ถ้าถ้าถ้าวันใดที่ยูเครนยุติสงครามเนี่ยแล้วเขาเป็นเป็นประธานาธิบดีอย่างถูกต้องอย่างนั้นใช่ไหมผมว่าแกเนี่ยแหละจะเป็นคนที่พูด กับทรัมป์เนี่ยได้เท่าเทียมกันต่างๆเนี่ยใช่ไหม ก็ส่วน
อืม
ทางยุโรปเนี่ยคือเยอรมันก็คงจะต้องหา นายกแกขึ้นมาใหม่ต่างๆเนี่ยใช่ไหม คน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 ที่เป็นอยู่ต่างๆนี้ก็ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ก็คือ
อืม
โคลัมเบียก็ไม่เลวนะเพราะว่าเพโตรเนี่ยแกก็แกก็ไม่เลวของเม็กซิโกใช้บอมใช่ไหมแกก็ใช้ได้ผมว่าคือมันมีคนที่พร้อมที่จะพูดกับทรัมป์ได้ ให้เวทีเขาให้พื้นที่เขาแล้วก็ เพราะงั้นมันต้องมีกองเชียร์ต้องมีแรงหนุนต่างๆเนี่ย ที่ปัญหาคือตอนนี้ทุกประเทศเนี่ยมันเป็นประเทศเล็กก็ไม่กล้าหนุนไงใช่ไหมทุกคนเนี่ยกำลังคิดที่เราจะเลือกข้างไหม
อ๋อ จริงค่ะอาจารย์
ใช่ไหมถ้าเลือกข้างผิดเนี่ยเราก็ซวยใช่ไหมก็เลยเงียบๆก็เลยไม่เลือกข้างใช่ไหม
ก็ จริงค่ะ <chuckles>
เพราะงั้นต่อไปเนี่ยคือต้องจะจะจะต้องทำให้ทำรู้แล้วว่า เขาไม่ได้เลือกข้างแต่เขาเลือกความถูกผิด ความถูกต้องความชอบธรรม เออถ้าเราบอกเราอยู่ฝ่ายเป็นธรรมเนี่ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
จะเป็นฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาหรือจะเป็นอเมริกาหรือเป็นโซเวียตเป็นต่างๆหรือเป็นรัสเซียหรือเป็นจีนหรือจะเป็นลาตินอเมริกาก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องประเทศ
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องที่เหนือประเทศนะต่างๆเนี่ย
อืม
ผมคิดว่า
อืม
การต่อสู้กับทรัมป์ระดับต่อไปเนี่ยคือต้องยกระดับไอ้เนี่ย แนวความคิดอุดมการณ์ทางการเมืองแบบปฏิบัติต่างๆเนี่ยให้พ้นจากความเป็นรัฐชาติ
อืม
ไม่ใช่อยู่เป็นรัฐชาติเนี่ยอเมริกาได้เปรียบใช่ไหม
อืม
เพราะเขาเขามีฐานทั้งกฎหมายฐานระบบศาลระบบต่างๆมั่นคงมากต่างๆแค่นี้เดี๋ยวเขาทำตามกฎหมายต่างๆเนี่ยแม้ว่าวิธีของแกเนี่ยจะจะเอาเปรียบคนอื่นใช่ไหมแล้วยิงมันก็ไม่ถูกเพราะแกก็
ค่ะ
อะไรมีการไปซื้อผู้พิพากษาด้วยนะเนี่ยตอนหลังเนี่ยเขาเขาก็บอกอเมริกาก็โดนเหมือนกันผู้ผู้พิพากษาหลายคนเนี่ยนะก็คือว่าถูกแต่อะไรอ่ะ ถูกล็อบบี้อ่ะอย่างนี้เลยกันศัพท์อเมริกันฟังไม่น่าเกลียด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินเนี่ยมันไม่ได้
อืม
เหมือนแต่ก่อนแล้วพูดง่ายๆว่าอะไรที่เราคิดว่าเป็นธรรมสามัญสำนึกบอกว่ามันต้องผิดใช่ไหม
ค่ะ
กับทรัมป์เนี่ยไม่ผิดละใช่ไหม จะมีผู้พิพากษาพยายามเทคนิค
เอาผิดให้เป็นถูก
ก็เป็นอะไรเป็นนักเทคนิคทางกฎหมายแล้วตอนนี้ก็เหมือนผู้พิพากษาไทยใช่ไหม
อืม อืม
เป็นนักเทคนิคเท่านั้นเลยไม่ใช่นักกฎหมาย
ค่ะ
อย่างเงี้ยอเมริกาก็เลิกไปแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นคือคนคนต้องรับบทเรียนเนี่ยแล้วก็เริ่ม
อืมค่ะ อืม
กลับมาสู่เนี่ยการยกระดับไปอุดมการณ์ทางการเมือง แล้วคราวนี้ผมคิดว่า ประชาธิปไตยอเมริกาเนี่ยอาจจะต้องปรับระดับลงมาว่าเป็นประชาธิปไตยของอเมริกาในโลก แต่ก่อนเนี่ยเราเวลาเราเราพูดถึง democracy ในอเมริกาเนี่ยใช่ไหมเราถือว่าเป็นคลาสสิกเลย แต่ต่อไปเนี่ยต้องถือว่า ประชาธิปไตยอเมริกาก็เป็นแบบหนึ่งเท่านั้น ของประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นอะไรทำได้ก็ทำอะไรไม่ไม่ถูกก็ไม่ต้องทำ
อืม
คือไม่ต้องเอามาเป็นแบบตลอดไปนะคือความเหนือกว่าหมดไปแล้วเอางี้ดีกว่า
อืม ค่ะ อืม
ผมคิดว่าอเมริกา
อืม
ต้องลงมาอยู่ระดับระดับเดียวกับประเทศ
ค่ะ
ทั่วโลก